ชาวกีตาร์ห้าทุ่มครับวันนี้เรามีกีตาร์ตัวนี้เรียกว่า มานำเสนอ มันน่าสนใจตรงไหนคือตัวนี้เป็นกีตาร์ที่ เรียกว่าถ้าผมเห็นส่วนมากจะซื้อทุกครั้งนะครับที่เห็นถ้าสภาพมันสวย มันคือนี่ครับ Elioth ครับ ตัวนี้เป็นกีตาร์นะครับทำในจีนนี่แหละครับแต่เป็นแบรนด์ของเกาหลี นะครับ ตัวนี้ Elioth รุ่น S-305 มันดียังไงเดี๋ยวดูฮาร์ดแวร์มันก่อน นี่เห็นไหมครับ roller มันstring tree มันเป็น roller นะครับ แล้วก็ดูนี่ครับคันโยกครับเป็น Wilkinson อย่างดีเลยก้านเป็นแบบเสียบ นะครับ อันนี้เป็น VS50 นะ มัตทู นะครับ Wilkinson นี่คันโยกก็เป็นแบบเสียบลงไปปึ๊บง่ายๆเลยครับ เล่นง่ายฮาร์ดแวร์ดีพิกอัพมันยี่ห้อ Snyder Max นะครับ3ตัว เดี๋ยวลองฟังเสียงมันดูนะครับเสียง clean ก่อนฟังเสียง clean ของตัว neck ก่อนนะครับ ครับแก๊กที่2นะครับตัว neck กับตัว middle ผสมกันนะครับ ตัว middle นะครับ เดี๋ยวดูตัว neck นะครับไอ้ตัว middle กับตัว bridge นะครับ คราวนี้ตัว humbucker นะครับ มันตัดคอยได้ด้วยนะ มันมีสวิตช์ตัดคอยอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ คราวนี้เดี๋ยวลองมาทำเสียง drive กันดูบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเล่นรวมๆไปแล้วกันนะ เสียง drive นะครับ ตัวเล็กก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูตัวเล็กนะ Neck กับ middle ตัว middle ตัว middle กับตัว bridge นะครับ ตัว bridge นะครับ เป็นไงครับประสิทธิภาพของคันโยก wilkinson โยกมันก็ยังไม่เพี้ยนนะเนี่ย เสียงยังอยู่เหมือนเดิมนะครับแหมเด็ดดวงจริงๆตัวนี้นะครับสีก็สวยดีด้วย ครับใครสนใจกีตาร์สวยๆอย่างนี้ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรืออยากดูกีตาร์รีวิวรุ่นไหนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ Facebook นะครับกีตาร์ห้าทุ่มแล้วก็มี YouTube กีตาร์ห้าทุ่มด้วยจะเอากีตาร์ดีๆสวยๆมาให้ดูกันนะครับเล่นกีตาร์ให้มีความสุขนะครับอย่าไปเครียดครับถ้าเล่นแล้วมีความสุขไปทำอย่างอื่นก่อน หายเครียดแล้วกลับมาเล่นดนตรีกันใหม่นะครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ